ตอนนี้พระคุณเจ้ากำลังบิณฑบาต งานพระราชทานเพลิงศพ หลวงปู่บุญเฮา
บริสุทธิ์ ได้มา
หลวงปู่ทองนวลอุทโย
ด้วย จิตใจที่พวกเราท่านทั้งหลายนั้นตั้ง วันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญของโอกาส
หลวงปู่จื่อ
ได้ผ่านเพลิงศพหลวงพ่อพระครูสิริธรรมรักษ์บุญเฮา สุเมโธ ซึ่งท่านนั้นก็ได้ละสังขารไป วันนี้เราก็จะได้เห็นความเมตตาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วก็ เพื่อนสหธรรมิกไม่ว่าจะเป็นทั้งพระภิกษุสามเณร ก็ได้ออกโปรดบิณฑบาตให้พวกเราท่านทั้งหลายนั้นรับคำสั่งสอนมาจากทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์และก็พ่อแม่ของเรานั้นให้ทำบุญตักบาตรสุนทานในตอนเช้าหรือว่ามีศีลก่อนไปทำงานต่างๆเราก็ ให้พยายามมีสติตั้งใจไว้เราอย่าไปลักเล็กขโมยน้อยของใคร หรือว่าเรานั้นไปด้วยสติด้วยสัมปชัญญะความรู้สึกตัวเราเราก็จะมีเขาเรียกว่ามีศีลก่อนไป เตรียมใจก่อนนอนก็คือก่อนนอนนั้นให้เรานั้นได้สวดมนต์ได้ภาวนาพุทโธซึ่งก็ต้องไป ในทางใหม่ ซึ่งพวกเราท่านทั้งหลายนั้นต้องรู้จักทาง ซึ่งท่านก็บอกไว้ว่าทางเดินของชีวิตของเรานั้นมีอยู่ เจ็ดทาง ทางเดินที่หนึ่งท่านไม่อยากให้ไปหรอกก็คือทางเดินไปนรกซึ่งก็บอกว่าบุคคลใดที่มีแต่ความโกรธใครพูดอะไรก็